อ้าวบักหลงเมฟแค่แล้ว โอ้ย ทางเขาพาวิ่งไม่วิ่ง ไม่วิ่งอะไรทางใหม่
จะปากจะปาก
โอ้ ขี้กากชิบหายเลยเสียแปง
เอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาพูดจ้อแดง
เนี่ยไฟท้ายไม่มีเลย โน่นสองข้าง <laughs> โอ้ขับรถอย่างนี้นี่ ไม่ได้เรื่องเลย เนี่ยไม่ใช่ผมพูดเล่นนะดูดิ ไฟท้ายกับกันสาดข้างหลังไม่มีแล้วอ่ะเสียแป้งขับรถยังไงวะ โอ้ อ้าวบักหลงเมฟแค่แล้ว อ่ะบักหลงเมฟแค่แล้วครับผมไปไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ยทางเขาพาวิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งอะไรทางใหม่
จะปากจะปาก
โอ้ ขี้กากชิบหายเลยเสียแปง
เอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้
ไปยำทางของไม่นะ
ขับรถยังไงไฟทงไฟท้ายขาดทิ้งหมดเลย
เขาก็เห็นเนาะ
โอ้กันสาดกับพ่เหลือ
ปัญญาพูดจ้อแดง
เนี่ยไฟท้ายไม่มีเลย โน่นสองข้าง <laughs> โอ้ขับรถอย่างนี้นี่ ไม่ได้เรื่องเลย อ่ะ สโลเหลืองมาแล้ว เนี่ยไม่ใช่ผมพูดเล่นนะดูดิ ไฟท้ายกับกันสาดข้างหลังไม่มีแล้วอ่ะเสียแป้งขับรถยังไงวะ โอ้ ของแท้ ปูนซับเกียร์ต่อ โอ้ไปละบาน